ไม่มีใครยอมใครครับงานนี้คู่แข่ง Isuzu Toyota กำลังพัฒนาขุมพลังของตัวเอง มีรายงานว่า Isuzu กำลังทดสอบ D-Max เวอร์ชั่นไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และซุ่มพัฒนาเครื่องยนต์ สองจุดสอง สองพันสองร้อย ซีซี ที่จะมีการเปิดตัวในเจนใหม่ Isuzu D-Max รวมไปถึง Isuzu Mu-X ทางด้าน Toyota ก็ไม่น้อยหน้า เตรียมเปิดตัวรุ่นใหม่ เจนใหม่ Hilux Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ หลังจากที่มีการจำหน่ายและขายยังต่างประเทศยุโรปแอฟริกาใต้สำหรับ Hilux Revo Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ ส่วนไทยมีลุ้นเข้าปี สองพันยี่สิบห้า นำร่องก่อนที่จะมีการเปิดตัวรุ่น All New Toyota Hilux เจนถัดไปสวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ หลังจากที่ Isuzu นะประกาศที่จะเผยขุมพลังใหม่อย่าง maxforce นะครับ Toyota ก็ไม่น้อยหน้านะ เตรียมเปิดตัวขุมพลังไฮบริดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะ Isuzu ถือว่าถ้าเปิดตัวมาในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ มีทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นกว่าเดิม และ หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ ลิตร รวมไปถึงไฮบริดที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นกว่าเดิม และเครื่องยนต์ maxforce นะครับ ซึ่งตัวนี้นะ หนึ่งจุดเก้า มีข่าวว่ายังทำตลาดต่อ รวมไปถึง สามจุดศูนย์ ลิตร นะครับ ก็ยังทำตลาดต่อเนื่อง ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามี สาม ขุมพลังให้กับลูกค้าได้มีทางเลือก ก็จะไปต่อกรกับเจ้าตลาดอย่าง Hilux Revo นะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีข่าวว่าจะนำรุ่น ไฮบริด นะครับ เข้ามาจำหน่ายในไทยนะครับ มาดูกันว่า สอง เจ้านี้นะจะมีการขับเคี่ยวกันยังไงสำหรับตลาดรถยนต์ในบ้านเราในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งตอนนี้ อี วี ก็เข้ามาแล้วนะ เปิดราคามาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ มาดูกันที่ Isuzu นะครับ ที่กำลังเตรียมจะเปิดขุมพลังใหม่ maxforce นะครับ เครื่องยนต์ ที่มีสัญลักษณ์ สอง ด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับ เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะครับ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น สองจุดสอง นะครับ พละกำลังแรงมารอวันที่ ยี่สิบ นะครับ จะมีการเปิดเผยออกมาแน่นอน ส่วนรุ่นที่น่าสนใจจะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ไฮบริดนะ มอเตอร์ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็จำหน่ายจริงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะนะครับ ก็จะมีการเปิดตัวสำหรับรุ่นนี้นะ จะเป็นไฮบริดรุ่นเดียวของ Isuzu นะ ในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เอามาช่วยในการออกตัวรวมไปถึงอัตราเร่งนะ ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกในไทยนะครับสำหรับไฮบริดในรถกระบะนะ ที่จะเข้ามีบทบาทในตลาดรถยนต์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะ ก็จะมีคำว่าตัว E นะครับ อยู่ด้านหลัง Highlander นะ เครื่องยนต์นะครับ ยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า รุ่นเดิมนะ พละกำลังแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเท่าเดิม แล้วก็พ่วงด้วยแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ และเครื่องยนต์ใหม่ maxforce นะ ก็จะมาแทน หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็จะเป็นน้ำมันล้วน และ สามจุดศูนย์ ลิตร ก็ยังแรงม้าเท่าเดิมนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะ สื่อหลายสื่อนะครับ คาดว่า เครื่องยนต์ maxforce รุ่นใหม่จะเป็นเครื่องยนต์ทั้งเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องรอเปิดตัวนะครับ ส่วนพละกำลังนะครับ หลังจากที่ได้สอบถามเซลล์แล้วก็ผู้จัดการต่างๆเขาก็บอกว่าไม่น่าจะห่างจาก หนึ่งจุดเก้า เยอะเท่าไหร่นะครับ มากสุดไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ แรงม้านะ นั่นก็หมายความว่าถ้า หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เครื่องยนต์ใหม่ maxforce ไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ส่วนจะมีเทอร์โบคู่ แล้วก็รุ่นเทอร์โบเดี่ยวเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแค่ไหนต้องรอติดตามนะ แต่เทอร์โบเดี่ยวน่าจะมีนอนมาให้แน่นอน เพราะว่า หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ ก็มีเทอร์โบทั้งคู่ อยู่ที่ว่าจะใส่เป็นเทอร์โบเดี่ยวหรือเทอร์โบคู่ ส่วนเทอร์โบคู่จะมีพละกำลังแรงม้ามากกว่า สามจุดศูนย์ ลิตรไหมนั้น อาจจะน้อยกว่าเพราะว่าเครื่องใหญ่แล้วแรงม้าน้อยกว่า สองจุดสอง ดังนั้นจะทำให้ สามจุดศูนย์ จะไปทับตลาดกันกับ สามจุดศูนย์ นะ ถ้า สองจุดสอง มา หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าในเทอร์โบคู่นะ คนอาจจะหันไปเล่นเครื่องยนต์เล็กก็เป็นไปได้นะ ดังนั้นน่าจะใส่มาแค่เทอร์โบเดียว แล้วก็พละกำลังไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับสำหรับ maxforce Gen ใหม่นะใน gen แรกของเขานะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเครื่องยนต์ maxforce นะมีพละกำลังทะลุ สองร้อย แรงม้าก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่ง สามจุดศูนย์ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ maxforce นะก็จะเป็นการทำตลาดจากทาง Isuzu นะครับทั้ง สาม ขุมพลัง ส่วน หนึ่งจุดเก้า ก็จะได้มอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดขนาด สี่สิบแปด โวลต์เข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์จะเป็นรุ่นเดียวนะที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาทำงาน หรือว่ารุ่นไฮบริดนะครับก็คือ เอ็ม เอส อี วี ที่เขาเคยเปิดตัวในงาน เมื่อปีที่ผ่านมานี้นะครับก็จำหน่ายจริงนะครับตัวรถคันจริงนะได้ข่าวว่ามีการส่งออกไปยังศูนย์แล้วนะครับก็สามารถไปดูได้นะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะแล้วก็มีตัวแบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านเบาะหลังนะครับในส่วนของ maxforce นะแล้วก็ สามจุดศูนย์ ลิตรนะเป็นรถน้ำมันล้วนนะครับส่วนราคานะครับคาดว่าจะปรับขึ้นนะครับรุ่นละประมาณเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่วนจะไปจบที่เท่าไหร่นั้นต้องรอติดตามนะครับราคาปรับขึ้นแน่นอนครับรอเปิดราคานะในช่วงงาน Motor Expo แต่น่าจะมีส่วนลดให้กับลูกค้านะครับสำหรับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ก็จะถูกยกมาแทนนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับที่มีอยู่ตอนนี้นะ หนึ่งจุดเก้า ก็จะไปทำตลาดในรุ่นไฮบริดนะครับก็ถือว่ามี สาม ทางเลือกให้กับลูกค้าเลยสำหรับ Isuzu D-Max แล้วก็ Isuzu Mu-X ส่วน maxforce จะรับรถได้ช่วงไหนนั้นจะเป็นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ปีนี้ก็มีการเปิดจองนะถ้าใครสนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูนะในวันที่ ยี่สิบ เขาจะมีการเปิดตัวนะครับเครื่องยนต์รุ่นใหม่เจนใหม่ของเขานะครับส่วนนะจะไปตามโชว์รูมตอนไหนต้องรอติดตามแล้วก็สอบถามโชว์รูมใกล้บ้านท่านนะครับและแฟนๆนะครับคิดเห็นยังไงกับ สาม ขุมพลังใหม่นะอ่ะหนึ่งขุมพลังใหม่แล้วก็ สอง ขุมพลังเดิมรวมไปถึงระบบไฮบริดนะครับที่จะเข้ามามีบทบาทในรถยนต์บ้านเรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับคิดเห็นยังไงกองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ